สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะ การอ่านดูความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องค่ะ ที่มาส่องชาวมังกรเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ เจ็ดถ้วยนะ ไพ่หกเหรียญค่ะ และเป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะเอ่อคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรลัคนามังกรน่าจะเจอใครสักคนหนึ่ง ในโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะคะ หรืออาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะ แต่มันเป็นรักที่ คุณรู้สึกว่าถูกใจใช่เลย คือคนนี้แน่ๆนะคะ คือคนที่คุณจินตนาการไว้ล่วงหน้าแล้วว่ายังไงก็จะแต่งงานกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็น มันเป็น คุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่คุณรอคอยมานานน่ะ คุณพร้อมที่จะ support เขา <coughs> นะคะ คุณพร้อมที่จะแบบ แค่บอกคิดถึงก็ไปแล้วอ่ะ เออ แค่บอกว่าคิดถึงก็แบบสตาร์ทรถแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันรู้สึกว่ามัน มันยังไม่ได้มั่นคง ขนาดนั้น หมายถึงว่าคุณกับเขาอาจจะ เริ่มคบกันทำความรู้จักกันนะคะบางคนอาจจะแบบ ไม่ถึงปีก็ได้นะอืมนะคะแต่เขาเรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงโปรโมชั่นด้วยแหละนะคะบางคนเนาะอยู่ในช่วงโปรโมชั่นแค่บอกคิดถึงก็สตาร์ทรถแล้วนะคะเออเนาะแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าถามว่าคุณ รู้สึกอ่อนไหวหรือว่า ไม่มั่นคงไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์นี้ไหมไม่รู้สึกว่าลึกๆแล้วคุณก็มีความรู้สึก แอบที่จะกังวลอยู่นะคะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันสามารถที่จะพัฒนาไปได้ไกลมากขนาดไหนแต่ณปัจจุบันตอนนี้คือถูกใจใช่เลยนะคะคนนี้นะเออ เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีมังกรลัคนามังกร บรรยากาศความสัมพันธ์นะคะสถานการณ์ความรักในช่วงเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาบางคนแบบเป็นสายเปย์ด้วยนะเออช่วยเหลือ แปดไม้เท้าห้าเหรียญนะคะเห็นไหมบางคนเป็นสายเปย์อ่ะสามเหรียญนะคะ และไพ่ Temperance นะคะใต้สำรับได้เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกร เอ่อคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโดดเด่นในชาวราศีธนูลัคนาธนูอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา นะคะความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าความสถานการณ์บรรยากาศในความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะเอ่อมันจะมีการพูดคุยนะคะการสื่อสารยังคงสื่อสารกันอย่างต่อเนื่องนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างที่จะแบบมี มีมีระยะห่างอาจจะไม่ได้ถี่เหมือนเมื่อก่อนนะคะบางคนแบบสามเวลาก่อนอาหารหลังอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบในเดือนมีนาคมนี้ ยังมีการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถี่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะแล้วไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกแบบ อืมทำไมมันรู้สึกแบบไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนึกนึกออกปะเออนึกออกไหมคือ อาจจะเป็นเพราะต่าง เขาหรือคุณใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเรื่องการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เขาจะต้องไปจัดการนะคะซึ่งมัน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 เป็น มันเป็นงานของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เขาจะต้องจะต้องจะต้องเมนเทนจะต้องควบคุมนะคะจะต้องแบบไปจัดการอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้ว อีกคนนึง ก็รู้สึกว่า เธอหายไปไหนอย่างเงี้ย เออทุกทีแบบคุยกันสามเวลาก่อนอาหารหลังอาหารก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้แบบเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งแล้วทั้งวันหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะนะคะอืมเนาะซึ่งคุณรู้สึกแบบ อยากรู้อยากเห็นอยากตามอยากส่องอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนที่คุณคิดถึงคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะ ขอดูของชาวมังกรก่อนนะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ชาวมังกรคิดและรู้สึกอย่างไรต่อคู่กรณีของคุณนะคะ มาดูกันเนาะ Empress เจ็ดดาบ เอ่ออัศวินถือถ้วยค่ะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่ Emperor อ่ะ ให้ดู Empress Emperor นะคะ คู่กันนะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณ คุณก็ยังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมนั่นแหละ ว่าคนคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า ทำไมเขาถึงเงียบไปเขาทำไมเขาถึงหายไปคุณสงสัย นะคุณสงสัยคุณแบบ เอ๊ะ เขาไม่พอใจอะไรเราเราหรือเปล่า เขาแบบเงียบไปทำไมเขาหายไป เขาไปทำอะไรไหมเขาเขาคุยกับคนอื่นไหมอะไรเงี้ยคือแบบ มันรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะแบบสงสัยว่าเขาหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าคุณยังมีความรักความมั่นคง ความรู้สึกที่ดีให้กับเขาอยู่ไหมใช่ มันเป็นแบบนั้น มันยังมีอยู่แบบนั้นนะคะ แล้วคุณก็มองว่าคนคนนี้ก็ก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจของคุณอยู่เหมือนเดิม อืมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาว คนที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดถึงคนคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับชาวมังกร นึกถึงหน้าเขานะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Star นะคะ ไพ่ Queen ถือเหรียญ Devil นะคะ และเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ The Magician ค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะ มีไพ่ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรอยู่ในความรู้สึกของเขา มันรู้สึกว่าเขาก็ เขาเหมือนเดิมกับคุณนะ เขายังคิดถึง เขายังนึกถึง เขายัง เขายังมีคุณอยู่ เขายังเสพติดความมีคุณอยู่ เช่นเดียวกัน เขาก็อยากคุย เขาก็อยากสื่อสารเหมือนเดิม เขาก็อยากแบบสามเวลาก่อนอาหารหลังอาหารเหมือนเดิมนะคะ แต่เพียงแต่ว่า เขาอาจจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เขาจะต้องทำ เขาอยากให้คุณเข้าใจเขา เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเขาจัดการเสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับมาเหมือนเดิม อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักสามเศร้านะ มันก็อาจจะเป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ผูกติดผูกพันเขาไว้ แล้วเขาต้องจัดการให้มันเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาอยากให้คุณเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่หนึ่งถ้วย เห็นไหมยังไงก็กลับมาใจเย็นๆนะคะ Justice ค่ะ ไพ่เอ่อ King ถือไม้เท้าสองเหรียญใต้สำรับเป็นไพ่ Judgment นะคะ ถ้าหากว่า ในเดือนมีนาคมนี้มีอะไรที่ที่เคลือบแคลงระแวงสงสัยหรือไม่เข้าอกไม่เข้าใจมี ความไม่พอใจหรือว่ามีอะไรที่แบบ ทำให้ ทะเลาะกันหรือว่า ความสัมพันธ์ที่ต้องประคับประคองเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับมาดีเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวก็กลับมาดีเหมือนเดิมเดี๋ยวก็กลับมาสู่สภาวะเดิม นะคะไม่ได้มีอะไรเลยไม่รู้สึกว่า ใครสักคนนึงไม่คุณก็เขาอาจจะอาจจะที่หายไปก็คืองานเยอะนั่นแหละเออความรับผิดชอบงานเยอะต้องต้องต้องไปทำแบบธุระส่วนตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องจัดการ นะคะตรงนี้เนาะเดี๋ยวก็กลับมาค่ะเดี๋ยวก็กลับมาดีกันถ้าหากว่าทะเลาะกันไม่เข้าใจกันก็กลับมาดีกันเหมือนเดิม ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญมั่นคงไว้หน่อยนะคะไพ่สี่ดาบไพ่ สี่เหรียญนะคะและเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะใต้สำรับได้เป็นไพ่เก้าเหรียญชาวราศีมังกรลัคนามังกรใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งคิดเยอะอย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งวิตกกังวลมากจนเกินไปรู้ว่าหึงรู้ว่าหวงรู้ว่ารักนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่รู้สึกว่าเอ่อ มันต้องมีสเปซนะคะให้ให้ให้ซึ่งกันและกันน่ะคือคนเรามันเหมือนวงกลมสองวงที่มันเต็มอยู่แล้วอะค่ะการที่มันจะมา intersect กันน่ะแน่นอนว่าตรงเนี้ยตรงกลางมันคือตรงกลางมันคือเห็นไหมตรงเห็นตรงกลางปะตรงกลางอะค่ะมันคือช่วงเวลาที่เราใช้เวลาร่วมกันแต่มันก็มีวงกลมของแต่ละคนที่มันเต็มอยู่แล้วอะนะมันไม่ใช่แบบ ครึ่งนึงมารวมกันไม่ใช่นะ เออมันแบบนี้คุณก็มีเวลาของคุณเขาก็มีเวลาของเขา นะคะดังนั้น เขาเรียกว่าความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคน มันมีการงานการเงินครอบครัวสังคมนู่นนี่นั่นที่มาประกอบกันแล้วมันจะ มั่นคงมากยิ่งขึ้นดังนั้นนะคะอย่า อย่ารักโดยไม่ลืมหูลืมตาไม่มีสตินะ เออนะคะ การงานการเงินก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะใช้เหตุผลนะก็จะประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ